ยุคปัจจุบันเนี่ยท่านต้องทำแล้วนะฮะเพราะว่าโลกจะกินท่าน โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความใจโรคความดันโรคอะไรที่จะมัน ผ่านไปผ่านมาในโลกมนุษย์เนี่ย มนุษย์ยุคปัจจุบันไม่ปลอดภัยนะ ลมหายใจอาหารที่อยู่ ท้องถนนหนทาง ไหนก็จะเกิดโรคระบาดไหนก็จะแผ่นดิน ภัยธรรมชาติไหนจะมนุษย์ฆ่ากันไหนจะโอ้ย ถนนหนทางมันถูกกันที่ไหนโลกเนี้ย
ครับ
มันจะฆ่ากันอยู่ เราสวดมนต์ไว้ดีกว่า
มาจากวัตถุ มีคำถามมาว่าฝันเห็นตัวเองมีแต่กระดูก
เอาแน่นอนอยู่แล้วในร่างกายมันก็มีแต่กระดูกนะ
อย่างนี้ ฝันดีไหมครับหลวงตา
ฝันดีมากๆเลยนะ
ฝันเห็นกระดูกเนี่ย
กระดูกเป็นส่วนที่แข็งที่สุด
พี่ชายนั่งสมาธิ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ภรรยาไปพบนั่งน้ำตาไหล และอยู่ในสมาธิเขย่าตัวก็ไม่รู้สึก ต้องใช้เวลานาน บีบนวดจึงรู้สึกตัว ดังนั้นควรจะใช้เวลาในการนั่งสมาธิกี่นาทีจึงจะเหมาะสมเจ้าคะ
การนั่งภาวนา กับการสวดมนต์มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อย่างนี้ติดปิติหรือว่าติดสุขไหมคะ
หลวง หลวงตาเคยพิจารณานะฮะ พวกที่นั่งนานๆอะไรพวกนี้ มันก็ดีนะมันพัก แต่ถ้าสวดมนต์เนี่ย พูดถึง พุทธมนต์มาที่เรานะ ซึ่งท่านทิ้งไว้ในโลกนะ มันมาที่จิตเรา มันไปที่ธาตุเราด้วย เพราะจิตเราควบคุมธาตุอยู่ มันเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตมากเลยฮะ ที่หลวงตาฝึกมาเนี่ย ตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าถึงเจ็ดเจ็ดแปดแล้วเนี่ย รู้เลยว่ามีประโยชน์มหาศาลนะฮะ ท่านบอกแก่ช้าโรคน้อยอายุยืน คิดอะไรออก ก็ได้ท่านบอกเพราะในพุทธมนต์มันมีคลื่น โลกด้วยคลื่นธรรมด้วย เองจะเกิดไม่เกิดมันเรื่องเล็กหรอกท่านบอกถ้าเองฝึกไปอ่ะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะเองจะรู้เลยว่าจะไปไหน เองจะ กำหนดทิศทางได้เลยท่านบอก เนี่ยสวดมนต์นี่นะ แต่ถ้าฝึกสมาธิ ท่านบอกเองอย่าเข้าไปลึก เองถ้าเข้าไปลึกแล้ว มันจะไม่มีประโยชน์อะไรกับใคร มันมีประโยชน์เฉพาะตัวเอง พวกเข้าไปลึกๆเนี่ย เขาเข้าออกได้อีกหน่อยก็เป็นฤทธิ์อย่างว่าฝึกฤทธิ์ นี้ถ้ามีฤทธิ์แล้วเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์กับใครเลย มีประโยชน์กับตัวเองนะท่านว่า เขาเคยถามท่านว่า ชาตินี้จะฝึกฤทธิ์ มันจะฝึกได้ไหมท่านบอก ท่านไม่ตอบแต่ท่านพูดว่าถ้าเองฝึกแล้วเนี่ย มันก็มีประโยชน์กับตัวเอง เองก็ไปอยู่นู่นป่าหิมพานต์นู่นน่ะ ไปกินมะม่วงไปกินอะไร ของที่ ของที่มีประโยชน์อยู่ที่นั่นนะท่านว่า พวกนักบวชพวกมีฤทธิ์ทั้งหลายไม่อยู่ที่นั่น
พวกมีฤทธิ์ทั้งหมด
แต่ถ้าเองสวดจักรพรรดิเนี่ย นำคลื่นของจักรพรรดิซึ่งมันมีเยอะแยะเนี่ย หรือไม่ก็คลื่นของไตรสรณคมเนี่ยสวดบ่อยๆเนี่ยสวดให้มันเพลินอย่าไปลึกเกินไป เดี๋ยวคิดอะไรไม่ออก มันจะหยุด ใช้หยุดแล้วมันคิดอะไรไม่ออกมันพัก ดังนั้นถ้าเป็นโพธิสัตว์เนี่ยเขาไม่พักกัน เขาต้องคิดตลอดว่าจะทำยังไงสร้างบารมียังไงไง
ก็ สวดไปพิจารณาไปเรื่อยๆ
มันต้อง ใช่มันต้องเข้าใจว่าคนที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์คือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าคนที่ปรารถนาไม่เกิดคนที่ปรารถนาเป็นปัจเจกเป็นยังไง ใช่ไหมทุกทุกอย่างมันไปจากมนุษย์ไง ทีนี้ถ้าเราสวดมันเป็นนานๆเราก็จะรู้แล้วเรา เราเคยปรารถนาเป็นอะไร เพราะปัจจุบันเนี่ยมันจะดึงอดีต สิ่งที่เคยทำไว้ในอดีตที่ดีที่สุดเนี่ยสามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ได้เลย แล้วก็เบรกสิ่งที่ไม่ดี เบรกมันไว้
ครับ
พิจารณาดิโต สวดมนต์เพื่ออะไร คนมานั่งก็สวดทำไม
ครับ
สวดเพื่อเบรกสิ่งที่ไม่ดี เอาสิ่งที่ดีขึ้นมาเป็นประโยชน์
ด้วยเหตุนี้ก็จึงได้คำให้เกียรติ
ตุ๊ก็ต้องรู้แล้ว ในอดีตเคยทำอะไรมาความรู้สึกไง สวดไปนานๆความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันไปโลกธรรมด้วยนะ ทุกวันนี้ความรู้สึกเรา ไปโลกอย่างเดียวเลยเพราะเหตุอะไรเพราะอยู่กับโลกนะ เห็นสิ่งเห็นของรูปรสกลิ่นเสียงมันก็ไปโลกนะ
เพราะเหตุว่ามี เฟซบุ๊ก ต่างๆ
ถ้าตุสวดมนต์ห่างจากโลกล่ะเอา ห่างบ่อยๆห่างบ่อยๆห่างบ่อยๆธรรมะก็อยู่ในโลก เพราะนั้น เวลามองตาหูจมูกลิ้นกายมันก็สัมผัส ธรรมกับโลก ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แก้ปัญหาชีวิตตัวเองได้แก้ปัญหาให้คนอื่นเขาได้นะ นี่คือศาสตร์ของโพธิสัตว์เขา ไม่มีใครสอนท่านบอก ไม่มีใครสอน ต้องไปเรียนกับโพธิสัตว์ ยิ่งอีสานเนี่ยโพธิสัตว์มีน้อยนะ
ส่วนใหญ่ไปนิพพานหมดครับ
ส่วนใหญ่จะไม่เกิดนะ ส่วนใหญ่อยู่ในป่า ถ้าตู้ไม่เกิดเนี่ยถือจะออกมาเพ่นพ่าน อยู่ข้างในเลย
เกิดครับหลวงตาเกิดครับ
อ้าว จะไม่เกิดมาเพ่นพ่านทำไม
ทีแรก
ตัดภพชาติไป
ทีแรกพิจารณาเอ๊ะ ไม่ได้ยังต้องเกิด
ตู้ยังเกิดตู้ยังหาพวก
ใช่ครับ
โดยเฉพาะวิญญาณทุกวันนี้มันตายก่อนกำหนดเยอะ เยอะเยอะขึ้นทุกวัน <laughs> ก็เอาพวกเนี่ย มนุษย์มันคงยาก จะไปหลอกเขามาสวดมนต์มันคงยากแต่วิญญาณเนี่ยตู้หลอกเขาได้เลย
ครับ
ไม่มีจิตญาณไหนไม่มาสวดมนต์กับเราหรอก เพราะหมายถึงอายุเขาอะ ถ้าเข้าใจจริงๆนะสวดทุกคนแหละ บางคนน่าเสียดายอะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเวลาสวดแล้ว มีความรู้สึกว่ามีใครมาสวดกับเราด้วยนะแล้วก็เลิกกลัว โอ้โหมีประโยชน์มหาศาลนะฮะ เวลาเราสวดมนต์เราเอาอะไรมาล่ะ พุทธมนต์อยู่ในโลกมาที่เราเต็มๆเลย วิญญาณทุกแถวนั้นมันไม่สวดกับเราเป็นไปได้ยังไงเล่า
ไม่เฉพาะผู้หญิงแล้วครับหลวงตาผมก็เมื่อก่อนก็กลัว
โอ้
เดี๋ยวนี้ไม่กลัวเดี๋ยวนี้เลยสบายครับ
นั่นแหละเป็นผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตเลยวิญญาณพวกนั้นแหละ
ภพภูมิคืออะไรเจ้าคะ
อ้าวก็โลกวิญญาณไงภพภูมิก็คือมนุษย์ที่ตายไปแล้ว เหลือแต่วิญญาณเหลือแต่นามธรรม เขาเรียกว่านามธรรมก็ได้ผีก็ได้วิญญาณก็ได้ อาทิสมานกายก็ได้กายทิพย์ก็ได้แล้วแต่
ครับ
คือโลกวิญญาณนะ โลกวิญญาณก็มีหลายระดับ หยาบสุดๆเลย มองเห็นด้วยตานี่ก็คือเปรตอสุรกาย สัมภเวสี ที่ตายก่อนที่เห็นทั่วไปเนี่ยเห็นบ๊อบบ๊อบแป๊บๆนี่นะตุ
ทำไมดวงวิญญาณเนี่ยเขาไม่อยากได้บุญนะหลวงตา
ได้เดี๋ยวเขาอยากดิ
ไม่บางบางทีไม่ไม่เอาบุญเงี้ยหมายถึงว่า อย่างอสุรกายเงี้ยหลวงตา
โอ้สุรกาย มันกลัวมันกลัวแสงสว่างตุต้องไล่
อสุรกาย ทำไมฮะ
ต้องวิ่งตามมันเอาบุญไปให้มัน
ต้อง ฉันจะเอาบุญมาให้เธอเธอต้องรับให้ฉันให้ได้อะไรเงี้ยฮะ
อ่านึก ประมาณนั้นแหละ
ต้องวิ่งตาม
ใช่ เลยไปนั่นก็คือจาตุม ภูมิพวกนี้นับอยู่ในจาตุมหมดเลย
ครับ
พวกลุกเทวดาอากาศภูมิเทวดาแถวเนี้ยแล้วก็เมืองครุฑเมืองนาคเมืองยักษ์เมืองกุมพันเป็นเมืองไม่ใช่เป็น วิมานเป็นเมืองนะ เมืองแถวแถวเนี้ยแถวอีสานเนี้ยเมืองนาคก็เยอะ
เมืองนาค
เมืองเล็กเมืองน้อยเมืองใหญ่ ใช่ไหมแล้วก็มีครุฑ มีกุมพันมีเมืองยักษ์เป็นเมืองนะ
คำว่าเมืองคำว่าเมืองเหมือนบ้านบ้านคนของมนุษย์ไหมครับหลวงตา
ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่ <laughs> คำว่าเมืองก็หมายถึงเมืองขอนแก่นเนี่ย
ครับ
ก็มีพ่อเมือง
ครับ
แล้วก็มีบริวารเต็มอยู่ในเมืองนั่นแหละ
เป็นบ้านเหมือนมนุษย์นี่
เหมือนโบสถ์ใหญ่ๆนั่นน่ะถ้าเมืองใหญ่อะ
อ๋อ
แล้วก็มีที่นั่งของเจ้าเมือง
ครับ
ไปดูได้
ไปดูได้ด้วย
ถ้าเมืองเล็กก็เล็กหน่อยสว่างน้อยหน่อย
ครับ
เพราะบุญน้อย
ถ้าเมืองใหญ่ก็
ทั้งหมดไปจากมนุษย์หมดเลย
ที่สร้างกรรมหรือสร้างบุญ
เนี่ยมนุษย์เนี่ยไป จะไปจากไหน มันไม่เข้าใจไง ถ้าเข้าใจแล้วก็เออโอเคแล้ว ถ้าไม่เข้าใจก็ยังยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ ต้องฝึกให้เข้าใจถึงบอกฝึกให้รู้จริงๆจะได้ไม่สงสัยว่าเอ๊ะเกิดแล้วไปไหนเนี่ย มนุษย์เนี่ยเกิดแล้ว ตายแล้วเกิดเลยก็ได้ตุ
ครับ
หลวงตาเจอพระบางองค์เนี่ย พอตายปั๊บเกิดกับมนุษย์เลยไม่เกิดกับเข้าท้องเลยยังมีเลยตุ
ครับ
สุดยอดของพุทธศาสตร์นะฮะ สุดๆจริงๆปัญหาอย่างเดียวเนี่ยจะสวดมนต์ได้ไหม สวดตลอดเวลาได้ไหม เออ
โอ้ตอนนี้ต้องฝึกจริงๆหลวงตา
ต้องสวดมนต์ภาวนาตลอดเวลาได้ไหมจนมันรู้เนี่ยได้ไหม ทิ้งโทรศัพท์ได้ไหม
เออ อันนี้ไม่แน่ใจครับหลวงตา
นั่นเลย ไอ้ตัวสำคัญที่สุดละ ที่มันบันทึกเรื่องราวของเราเนี่ย คลื่นที่เราดูเนี่ยมันก็ คลื่นรับที่ตาหูจมูกลิ้นมันก็ไปตามอารมณ์ อารมณ์จิตสติ ใช่ไหมจิตอยู่ตรงกลางอารมณ์สติอยู่สองข้าง
ครับ
ลองคิดดูคิดไปคิดมาอารมณ์ไม่ดีตรงนี้ไม่ดีตรงไหนเพลินกับนานหน่อยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ตรงไหนมีสติก็เออนี่มันหลอกดีว่าเอาปิด
ปิด
แล้วก็บันทึกแล้วตอนนี้ บันทึกไว้เพื่ออะไรรู้เปล่าเนี่ย มนุษย์เนี่ย พอแก่มาก็มาคุยนั่นนะ คุยเรื่องราวที่ตัวเองบันทึกตั้งแต่เด็กยันแก่นะยันจะตายนั่นนะ นี่คือมนุษย์ในยุคนี้ เพราะนั้นอย่าไปประพฤติท่านบอก หยุดซะ ห่างมันได้ยิ่งดีเลย สวดมนต์ให้มันสมองเบาๆให้มันลืม ลืมไม่ก็จะมีข้างๆก็ยังลืมนะไอ้คนนี้ใครนู่นน่ะ สุดยอดได้อย่างนั้น
อันนี้จริง สวดมนต์แล้วลืมจริงครับแบบ
มี ฮะมีบางคน หลวงตาตัวเลยหน่อยเนี่ย เจอคนรู้จักเนี่ยยังลืมเลย เดินไปทางไกลแล้วมันต้องมา ข้างหลังเอ้ย มึงไปไหนเนี่ยมึงเห็นกูหรือเปล่าไม่เห็นว่ะ ประมาณนี้
อย่างนี้ก็เรียกว่ามันลบ memory ความจ
มันลบมันไม่ใช่ลบฮะมันลืม
ำลืม
จิตอย่าลืมว่าจิตเราสวดมนต์อยู่กับอะไรฮะ
อยู่กับพระ
อยู่กับพุทธมนต์นะ
ครับ อยู่กับบท
แล้วเราป่วยเนี่ย จิตเราอยู่กับอะไร อยู่กับธาตุ จิตอยู่กับธาตุจิตอยู่กับพุทธมนต์ถามว่ามันจะปวดป่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ แค่ปวดท้องเนี่ย ไม่ต้องไปกินหรอกยา มันปวดมาร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะจิตอยู่กับพุทธมนต์ กินน้ำนอนสวดมนต์ก็หายแล้วตุ เนี่ยของดีที่สุดเลยเนี่ย เรา <laughs> เสีย เสียสตังค์เพราะเพราะยาเนี่ยโอ้โหโดยจะมีประโยชน์เลยยาเม็ดหนึ่งนะมันไม่ใช่รักษาได้ทุกโรคที่ไหนหรอก ถ้ากินมากๆเนี่ยแก่มาเนี่ยกินเป็นกรรม
โรคไตตามมาอีก
โอ้ <laughs> ถูกทำไมโรคไตมันเกิด เกิดเพราะลักษณะเนี้ย เพราะนั้นหลวงตาจึงหนีมา ชะลอความแก่เนี่ยให้มันแก่ แก่ช้าหน่อยก็ได้ โรคก็มี แต่น้อยหน่อย เวลาเป็นโรคก็ หายไวหน่อย
ครับ
เพราะจิตเราอยู่กับพุทธมนต์
หลวงหลวงตาไม่แก่ช้านะฮะ ยังไม่แก่เลยครับ
แก่ช้าๆหน่อยต้องอย่าเพิ่งรีบแก่ ไหนๆก็จะแก่อยู่แล้ว เวลาใครมองก็จะเออ หลวงพี่องค์นี้ ไม่น่าไม่แก่เลยเนี่ย
ครับ
ถามอายุแล้วจะตกใจ
จะไปบอกเขาว่าเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
ไม่เคยบอกอายุนะเวลาเขาถาม
มีญาติธรรมถามมาว่าทำไมสวดมนต์ถึงทำให้เรารวยได้คะ
คิดออกไง มีคนถามหลวงพ่อบ่อยนะ ในพุทธมนต์เองว่ามันมีมีอะไรล่ะท่านบอก มีทางโลกมีกับทางธรรมด้วย เพราะพระพุทธเจ้าท่าน <laughs> รวมมาให้แล้ว เนี่ยพระเนี่ย นึกถึงท่านบ่อยๆด้วย มีปัญหาเรื่องความรักมีปัญหาเรื่องธุรกิจมีปัญหาเรื่องงาน คิดออกแน่นอน ถ้าเชื่อหลวงตานะ เวลาสวดมนต์ก็จิตอยู่กับพระไง นะโมพุทธายะไปเรื่อยๆจิตอยู่กับพระอยู่กับบทสวด <laughs> กระแสจิตกับพระก็เป็นเนื้อเดียวกันสว่างไหมตุ
สว่างครับ
อ่าแล้วมีปัญหาอะไรครับสวดมนต์ไปด้วยพิจารณาไปด้วยจิต
ปัญญาเกิด
ไม่ ไม่ก็ต้องคิดออก
ครับ
ทำบ่อยๆคิดไม่ออกได้ไง
เวลาเราสวดวิญญาณมาสวดเยอะจนทำให้เราป่วยทำยังไงทำอย่างไรดีเจ้าคะ
ไม่มีหรอก ไม่ใช่ป่วยเพราะวิญญาณหรอก ป่วยเพราะกรรมตัวเองนั่นแหละ
คิดเอง
เพราะตัวเองเอากรรมมาด้วย
หรืออยู่กับความคิดนะฮะ
เอาก็เอากรรมมาด้วยไง
ครับ
ทำกรรมอะไรไว้ในโลกนะแต่อดีตนะ เกิดมาทุกวันนี้ก็นำมาด้วยนะ กรรมมันมาทางไหนอ่ะตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง พิจารณาง่ายๆลองผัวเมียลองด่ากันดิ ห้านาทีนะมาหมดแล้วนะ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนั่นนะ นั่นก็คือการบันทึก ชาตินี้นะฮะ ชาติที่แล้วก็บันทึกทุก ทุกไปไหนเนี่ยเอ๊ะมาที่แม่มอดเนี่ย เอ๊ะคุ้นคุ้นนี่ว่า ชาติที่ไม่เคยมาแต่คุ้นคุ้นแสดงว่าชาติที่แล้ว
ความรู้สึก
ใช่ถูกแต่นี่ถ้าทุกฝึกไปนานๆเข้านะ ความรู้สึกมันก็เป็นภาพแล้ว
ก็คือมองเห็นภาพได้แจ่ม
ถูกนะว่าเราเคยทำอะไรเป็นอะไร นี่คืออดีตนะ แต่อนาคตไม่รู้ อนาคตต้องปัจจุบัน อดีตมาปัจจุบันแล้วไปอนาคต ถ้าทุกยังสร้างบารมีอย่างนี้อนาคตไม่ต้องพูดถึงแล้ว เป็นใหญ่แน่นอน ไม่ได้ตัด ขึ้นของตัวเอง ท่านบอกอย่าไปทำร้ายตัวเอง การเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่น่ากลัวอะไร เองเกิดมาเองก็มีประโยชน์กับตัวเอง เองมีประโยชน์กับตัวเองได้เองก็มีประโยชน์กับวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายในอนาคตนั่นแหละ ใช่ไหม
ครับ
เออตัวเองกับมนุษย์สัตว์ทั้งหลายต่างกันตรงไหนท่านบอก
พญานาคกับพญาครุฑ ไม่ถูกกันจริงไหม
เขาเป็นเพื่อนกันอุ้ยเทวดาก็จะไป
ก็ดูหนังมากเกินไปไหม
มันอยู่ในหนัง มันต้องเข้าใจเรื่องภูมิ เขาเป็นเทวดา ใช่ไหม นาคคืองูเนี่ยเป็นบริวารของนาค
ครับ
แต่ถ้านกน่ะ
เป็นบริวาร
เป็นบริวารของครุฑ
โอ้
เข้าใจไหม
หลวงตาครับ พอดีพญาครุฑเต็มวัดเลยอะ ยึดโบสถ์ยึดวิหารเช้ามาก็ของกูของกู
อ๋อ
ไม่ไหวหลวงตา
โอ้อันนี้นกพิราบแล้ว ต้องปล่อยนาคขึ้นไป
ปล่อยงู
ปล่อยลูกไอ้ลูกน้องพญานาคขึ้นไปมันก็จะหายไปแล้ว
อ๋อครับเดี๋ยวกลับไปปล่อยครับ เช้ามาไม่ไหวฮะต้องกวาดกวาดขี้นกพิราบทุกวันพยายามคิดว่าเป็นเป็นพญาครุฑ แต่ว่าไม่ไหวหลวงตาเพราะว่า
ลูก
พัดเอาอะไรมาเยอะแยะไปหมด
มันเป็นโรคนะฮะ มันเป็นโรคเราสูดสูดเข้าไปเป็นโรคนะทุก
ครับ ก็เลย ห่างๆ โอ้สร้างไปต้องหลายสิบล้านเสร็จพญาครุฑยึด
ต้องหาตาข่ายไปล้อมไว้
ขนาดตะข่ายล้อยังยังขาดนะครับหลวงตา ตะข่ายขาด โอ้ อยากเกิดเป็นนางฟ้าทำอย่างไรเจ้าคะ
สวดมนต์นี่ก็เกิดแล้ว แค่นอนสวดมนต์เนี่ยตายก็เป็นนางฟ้าแล้ว เอาไม่เป็นเทพบุตรเหรอ มันเปลี่ยนภพชาติได้นะ
แสดงว่าเป็นโยมผู้หญิงที่เนี่ยที่ <laughs> ที่ถามอย่างเงี้ยนะ เอิญผู้โยมผู้ชายยังไม่บอกจะเป็นเทพบุตร
เทวดาทุกภูมิอ่ะ อายุสิบหกก็ทุก
คือไม่แก่เลย ไม่มีแก่
เวลา เวลาหมดบุญก็เกิดเข้าท้องก็เกิดสิบหกนั่นนะ
ครับ
หมดบุญคือหมดความสว่าง
แค่นั้นเอง
ใช่
ไม่เหี่ยวเลย
ไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์นี่ จิตนะสิบหก แต่ว่าธาตุนะมันจะไปตามวาระของมัน
มันมองเห็น เพราะ
แปดสิบก็คืออยู่สิบหกนั่นนะ แต่ธาตุนะแปดสิบ แต่จิตเนี่ยสิบหก มันตามกันไม่ทัน ธาตุกับจิตมันตามไม่ทันเพราะไม่ฝึกกับตุ ถ้าฝึกก็ตามทันนะตามควบคุมอยู่เนี่ย นะพี่นายดีใครฝึกกรรมฐานมานานบางคนหลายสิบปี ต้องเข้าใจนะ
ตามทันครับหลวงตา
อ้าวก็
ไม่เดี๋ยวนี้เขาตามไปที่เครดิตกันทั้งนั้นเลย
ทุกอย่าลืมมนุษย์นี่นะ มีรูปมีนามเนี่ย ฝึกฤทธิ์ได้นะ เมืองมนุษย์เนี่ยตายแล้วฝึกไม่ได้นะเพราะมีแต่นามไม่มีรูป
ครับ
ต้องเข้าใจรูปกับนาม เราควบคุมอยู่เนี่ยรูปนามเราเนี่ยคือจิตกับกาย ใช่ไหม เวลาตุออกจากร่างเนี่ยเป็นเพราะเหตุไร เพราะควบคุมมันไม่ได้
เพราะว่า
มันเป็นโรค มันแก่มันเป็นโดนของแข็งของมีคมบังคับมันไม่ได้มันต้องออกไง ไม่เห็นเนี่ยเวลาเขาอุบัติเหตุนะ ถ้า หลวงพ่อท่านให้ฝึกให้ดูสมัยก่อนนะ เองไปดูดิ มันเข้าเข้าออกร่างมันอะ ตลอดเวลาแหละเข้าไปแล้วก็บังคับไม่ได้ก็ออกเข้าเข้าออกออก มันก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ มันก็ทุกขเวทนา ร้องท่านบอก จริงในเรื่องจริง พอเขาไปเผาแล้วเนี่ยมันไปไหนล่ะ อยู่ที่มันตายละหรือไปอยู่โรงพยาบาล ไปเที่ยวดึงขาเขานั่นแหละ เตียงที่มันนอนมันหรือไม่ก็ไปวัด นี่คือโลกวิญญาณลำบากนะก่อนบอกก่อนนะ ต้องฝึกนะ ต้องฝึกไม่ต้องฝึกให้เข้าใจว่าเถอะว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร มันจะใหญ่ดียังไงเล็กยังไงยากดีก็เหมือนเราแหละ ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด มนุษย์ยุคนี้โชคดีมากหลวงพ่อท่านบอก พุทธเจ้าสี่องค์หมาดๆเลย มีพระธาตุเต็มแผ่นดินโลกประเทศไทยเลย มีรอยพระพุทธบาทมีรอยพระบาทเต็มเลยเพราะเหตุไร พระพุทธเจ้าสี่องค์อะ ตอนที่เปลี่ยนพุทธะเนี่ยมนุษย์ยังอยู่เลย เนี่ย นะโมพุทธายะนะ พระพุทธเจ้าเกิดในประเทศไทยนะฮะ เนี่ยพระตะกับเนี่ยเรายังอยู่เลย เนี่ยยิ่งยุคนี้เรายังติดวัตถุเลย ห่างจาก ศาสนา ห่างจากความเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ช่วยอะไรไม่ได้พอก่อน จริงไหมตัวว่า
จริงครับ
เออเพราะฉะนั้น บอกลูกบอกหลานบอกญาติ อธิบายมันเข้าใจ ว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใครหรอกเตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิดกันแล้วกัน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าใจฮะหลวงตา
อ้าวมนุษย์ต้องการอะไรมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแค่นั้น เอาอะไรล่ะ เอาอะไรไม่ได้หรอกไม่ใช่ของใครเลยเนี่ย มีอะไรเป็นของใครโลกเนี่ย ก็จบแล้ว รู้งั้นเขาฝึกไปดิ ขี้เกียจขี้เกียจกันนอนสวดมนต์ให้หลับกันแล้วกัน
เลี้ยงนกแล้วเขามาเกาะที่มือเวลาสวดมนต์เขาจะได้บุญด้วยไหมคะสวดแล้วแผ่เมตตาให้
ดีฮะ อย่าไปขังเขาก็แล้วกัน เลี้ยงเขาว่าอย่าไปขัง เลี้ยงก็เลี้ยงปล่อย
อนกพิราบอนกพิราบไปเลี้ยงไหม
ได้บุญนะ
ทำสถานที่ให้คนมาฝึกสวดมนต์ทำไมถึงได้ประโยชน์มากเจ้าคะ
โอ้มีพวกเยอะเลยครับ เวลาสวดมนต์พร้อมใจกันสวดมนต์เป็นยังไงตุ สว่างนะทุก ทุกคนจิตสว่างหมดเลย ทุกคนห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานหมดเลย
คือ
ทุกคนห่างจากความไม่ดีหมดเลย
ครับ
กายกรรมไม่มีวจีกรรมไม่มีมีมโนกรรมเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ทุกคนอยู่ในพุทธมนต์ อยู่ในคลื่นของไตรสรณคมอยู่ในคลื่นของจักรพรรดิสว่างไปสามโลกธาตุนะ
คือบางคนเนี่ยหลวงตาหลวงคือบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่า
ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่ง
ทำไมมันถึงสว่าง
ถ้าเห็นนะฮะ
นั่นแหละครับ
ตกใจเลยฮะถ้าเห็นไม่สวดไม่ ไม่ไม่มีอ่ะ มันพิสูจน์ได้นะตุ
คือพิสูจน์ได้เฉพาะผู้ปฏิบัติแต่ว่า
ก็ถูกพิสูจน์ได้ทุกคนนะมนุษย์เนี่ยเพราะเหมือนกันหมดนะ
ครับ
ใช่ไหมต่างกันตรงไหนอ่ะมนุษย์ต่างกันตรงไหน ใช่ไหม ไม่ต่างกันตรงไหนเลย กิเลสตัณหาอุปทานจะเหมือนกันน่ะมีมากมีน้อยแค่นั้นเอง ความโกรธความโลภความเหมือนกันน่ะจะมีมากมีน้อยก็เลยคนไหนไม่มีไม่มีอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นตั้งถ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะ มันก็ต้องเข้าใจนะ เผลอๆเราเข้าใจแล้วนี่ท่านบอกว่าเองชาตินี้เองไม่เกิดก็ได้เลยท่านบอก เข้าใจจริงๆนะเองไม่หยุดหรอก พอไม่หยุดเนี่ยมันก็รู้แล้วกำลังเราพอมีไหมจะตัดไหม ได้ไหมไม่ต้องไปเถียงกันหรอก มันอยู่ที่กำลังใจนี่แหละท่านบอก ใช่ไหม ก็มันส่วนนะขี้เกียจเองก็ทำที่ขยันเองก็ทำค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบหรอกตายแน่นอน อ้าวถูกแล้วล่ะ ท่านพูดถูกนะนี่หนีมานี่ไง
แล้วไปหาตรงไหนครับกำลังใจ
อ้าวหาที่เท่านี้แหละ
อ๋อหาที่เราเอง
ใช่ ห่างจากความไม่ดีเนี่ย เอาคลื่นของจิตเนี่ย ไปไว้กับไตรสรณาคมซึ่งท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ย ท่านไม่ได้เอาไปด้วยนี่ มีประโยชน์มหาศาลขนาดไหน เราจะเลี้ยงชีวิตเนี่ยโอ้ย ยังไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกใช่ไหม
ครับ
ไม่มีก็ไปทำเมืองหน้านะเขาให้กินนอนสวดมนต์ เขาไม่ให้ทำอะไร
จับชายใคร จับชายไข่พะโล้
ใช่เขาไม่ให้กินทุกวันเนี่ย แต่ตอนนี้เขาห้ามไป <laughs> ชาวบ้านเขากลัวไง
ครับ
จะปิดถ้ำ ถ้าจะไปก็ไป
ดงฤาษี
ดงฤาษีเขาไม่ห้ามมันอยู่ในป่า
ครับ
หรือไม่ก็ท่าด้วง
ท่าดวง
ไปได้เลยฮะ
เพชรบูรณ์ ท่าดวงเพชรบูรณ์นะ
ไปอยู่ได้เลยฟรีฮะ
ฟรีนะครับ
สวดมนต์อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ให้ทำ
ครับ บรรยากาศดี
ทำไมหลวงพ่อท่านให้เราสวดมนต์อ่ะท่านอยากให้เราจิตสว่างนะ สว่างบ่อยๆมันชินไหมล่ะ
ชินครับ
เวลามีกระทบขึ้นไม่ดีมันจะหนีไหม
หนี
หนีทุกรายแหละ
ครับ
ยิ่งผัวเมียนะถ้า ไม่สวดด้วยกันเนี่ยไม่ผัวก็เมียหนี พออยู่ใหม่ๆก็ดีพอนานๆเข้ามัน มันเคยชินเบาไปเรื่อยๆเกิดรำคาญแล้วกูรำคาญกูไปดีกว่าละใช่ไหมเออ เมื่อก่อนมันไม่รำคาญเพราะมันชินไง
ครับ
อันนี้เราห่างจากความเคยชินมา ใช่ไหม อย่างตู้นี่ชินเรื่องอะไรรู้ รูปรสกลิ่นเสียงอ่ะรู้
ครับ
รสเอารสเนี่ย สั่งมาไม่เติมได้ไหม ถ้าเติมก็ถึงว่าติดอยู่
ไม่ไม่เติมมากตา สั่งมายังไงก็ฉันอย่างนั้นเลยครับ
กินแบบ กินแบบจระเข้นะแสดงว่าไม่ติดนะ
เป็นถามถึงเรื่องของความรักนะครับหลวงตาเป็นทุกข์เพราะคนรักทิ้งไปเศร้าทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่เข้าใจ
เศร้าขนาดนั้นเฉลย
ไม่เข้าใจเรื่องธรรมะแล้วเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวนี้มีเยอะครับหลวงตา
ไม่เข้าใจเรื่องบุญกับบาปเลยนะ
เพราะว่าวัยรุ่นนะ วัยรุ่น
มันไม่เข้าวัดเนี่ยมันไม่รู้
ความรัก
ความรักเนี่ยก็คือความรักนะตุก มันจะไปไหนก็เรื่องของมันนะกูก็รักมึงอยู่ก็จบแล้ว ใช่ไหม
อืมครับ
มันไม่ใช่ความทุกข์ ถ้าความรักเป็นความทุกข์กูตายแน่เลยกูทุกข์อะ จริงไหมล่ะ อ้าวก็ถูกแล้ว นี่คือธรรมชาติที่มองเห็นชัดๆเลย ไปบอกลูกบอกหลานเลย ถ้ามึงรักใครนะ มึงอย่าไปทุกข์ มึงจะไปไหนก็ช่างมัน กูก็รักมึงอยู่ จบ ไม่ใช่โอ้ยเป็นทุกข์มึงหนีไปอันนั้นทำลายตัวเองละ ไม่ใช่รักตัวเองไม่ใช่รักเขาจริงละ ความรักจริงยังไงก็รัก จริงไหมล่ะ
จริงครับ
เอาก็ถูกแล้ว
ฟังเอาไว้นะฮะสำหรับคนที่
ฟังเอาไว้เลย
เป็นทุกข์เพราะคนรัก
ไอ้ชอบ อย่าไปทุกข์
มองไป
ความทุกข์ก็คือทุกข์ความรักก็คือความรักมันคนละคลื่น
อ๋อต้องแยกกัน
อ้าวก็ถูกล่ะ มันคนละคลื่นถ้าตัวทุกข์มันตัวตายไหม
ตายครับ
ไอ้คนที่ไปมันตายไหม
ไม่ตาย
ก็ถูก มันไปตายเอาดาดหน้านั่นน่ะ มันทิ้งเราคนอื่นก็ทิ้งมันต่อเพราะมันเป็นกรรม
ครับ หลวงตาครับที่ตำราเขาบอกว่าเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น แสดงว่าผมต้องรักนกพิราบมากๆใช่ไหมครับ จะไม่
แสดงว่าโต้ยังเคืองมันอยู่นะเนี่ย ยังมียังมีอารมณ์เคืองอยู่ว่า
ไม่ได้เคืองแต่ว่าจะไปยิงมันก็เป็นปาณาติบาตจะไปไล่มันยังไงมันก็ เราก็ไม่เป็นไรหยวนหยวนกันคนละครึ่งแล้วกัน
ใช่ มันไม่ใช่ของ ของใครมันก็นึกว่าเป็นของมันมันอยู่ด้วยกันไงเหมือนจิ้งจกตุ๊กแกที่บ้านเราน่ะ
ฮะ ครับ
ไปไล่เขาไม่ได้นะ เขาก็อาศัยบ้านเราอยู่
อ๋อ อาศัยกันอยู่
อาศัยกันอยู่
แบ่งกันอยู่คนละครึ่ง